CS สี่สิบ นะคะบุ๋ม
ครับผม
Walking Play กับเพลงเจ็บแทนฉันค่ะ
เจ็บแทนฉันครับ
สวัสดีค่ะบุ๋ม Walking Pair CS สี่สิบ เนี่ย วัยรุ่น เก้าสิบ ส่งเสียงดังๆใครบอกไม่ยอมจบ แค่บอกว่ายังเจ็บ พอเธอไม่รักแล้วฉันต้องลืมไม่ง่ายขนาดนั้น เธอคงไม่รู้เลย ใจเธอไม่เคยจริง การแท้หัวใจให้ใครสักคนนั้นยากสำหรับฉัน เมื่อจะไปมาบอกให้ฉันทน ถ้าเธอยังกังวลว่าฉันจะอยู่ได้ไหม เจ็บแทนฉัน ฉันไม่ขอเธอมากกว่านั้น ให้เธอลองโดนกดดัน ไม่เหลือใคร ได้ไหม ได้หรือเปล่าเจ็บแทนฉัน ถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องราวค่อยๆจบ ก็อยากจะลบทุกอย่างสักที เธอแค่ว่าฉันเจ็บ หรือแค่เธอกลัวผิด อะไรก็ตามเธอไม่ต้องคิดให้วุ่นวาย เมื่อจะไปมาบอกให้ฉันทน ถ้าเธอยังกังวลว่าฉันจะอยู่ได้ไหม เจ็บแทนฉัน ฉันไม่ขอทำมากกว่านั้น ให้เธอลองโดนกดดัน ไม่เหลือใคร ได้ไหม ได้หรือเปล่าเจ็บแทนฉัน ถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องเราค่อยๆจบ ก็อยากจะลบทุกอย่างสักที นานานา พร้อมกันว่ายังไง เจ็บเธอ ขอบคุณเสียงภายในใจท่านนะฮะ โดนกดดันไม่เหลือข้างหลังมา ได้ไหมได้หรือเปล่าเจ็บ ถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องราวค่อยๆจบก็อยากจะลบทุกอย่าง สักที โอ้ย
สุดยอด
เฮ้ย บุ๋ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้แฟนคลับ
โอ้โห
ดูแลใจกันก่อนดูแลใจกันก่อนตรงนี้นิดนึง
ดูแลใจเอฟ ซี หน่อย
มีใครใจดีถือช่วยหนูไหมคะ
มีครับมีมี มีครับมี
<laughs>
มีครับมี
ขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้
โอ้โห
หนูหนูจะวางไมค์ก็ไม่ได้นะคะเพราะไมค์แพงกว่านะคะ
อ่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
อุ๊ยตายแล้วหนูขออนุญาตรับข้างหลังก่อนได้ไหมคะเพราะว่าข้างหลังมีแบงค์นะคะ
โอ้โห ผมผมจะเลือกไม่ได้นะลูก
ขอบคุณพี่ต้นข้าวด้วยนะคะโอ้
โอ้
บ้านหมูยอตอร์ปิโดนะคะขอบคุณด้วยนะคะพี่สาวนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ
เขาดูอ่อน
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณด้วย
หวานจังเลยนะพี่
เอ้ยผมว่าวันนี้กุหลาบอาจจะหมดสวนแล้วนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
คือต้องบอกก่อนว่าทางด้านขวาของทุกคนนะก็คือด้านซ้ายของเราเนี่ยมีดอกกุหลาบขายด้วย
ครับ อ่าโอเค
นะ
แต่จะได้รู้ไว้
เขาเขามีดอกกุหลาบขายแล้วเขาก็มีแบบพวงมาลัยที่เป็น เป็นเป็นแบงค์อ่ะพี่อยู่ตรงนี้เฮ้ยแว่นใคร
โอ้อ่ะคุณผมนี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้นี่อ่า
อ๋ อ อ่ะ
อ่าถือไว้เลยถือไว้เลย
เออถือไว้ถือไว้ถือไว้
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
คือหนูก็อยากใส่ของเฮียนะคะแต่ถ้าหนูใส่แล้วกลัวจะเป็นแบบว่า ขายลอตเตอรี่อะค่ะเฮีย
เป็น <laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
บุ๋มเป็นไงบ้างครับตอนขึ้นเวทีมาตื่นเต้นไหมครับ
ก็ มีบ้างค่ะมีบ้างเพราะว่า
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอคะก็โล่งค่ะ
โล่งใช่ไหม
ใช้คำว่าโล่ง
โล่งค่ะแล้วก็
เมื่อกี้เราเหมือนแบบเธอใส่เต็มมากเลยนะ
ค่ะ
เธอเต็มที่มากๆเอาให้
เพราะว่า มีเวลาหนึ่งเพลงเราก็ต้องเอาให้สุดนะคะ
อ่าอ่ะ
สุดนะ
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราดีกว่าเชิญคุณน้ำมนต์เลยครับ
ค่ะ พี่น้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องบุ๋มละกันนะคะ ขอเรียกน้องบุ๋ม จะถามว่า เป็นผู้เข้าแข่งขันจริงเหรอคะ ทำไมร้องยังไงให้เหมือนเป็นเพลงของตัวเองแล้วคะ
จริงค่ะ
เอาเอาแล้ว
โอ้ ต้องบอกเลยว่า
เอาแล้ว
เอออ๋อเอาอันนี้ <laughs> ประทับใจการแสดงมากค่ะ ออกมาเนี่ยนึกว่า เพลงนี้เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็เหมือนวันนี้มาแค่มาโชว์ตัว
อืม
อืม
แล้วก็มาพบปะกับแฟนคลับ ประทับใจจริงๆค่ะ ทั้งทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาจริงๆบุคลิกออกมานี่เท่มาก
ครับ
นะคะ
นะ
จะเป็นพี่เอสองไหมฮะ
<laughs>
ขอให้โชคดีค่ะประทับใจจริงๆค่ะ
ครับ โอ้โห
ขอบคุณค่
คุณ
ขอบคุณมาก
ะ
ๆ ค่ะ โอ้โห
คุณน้ำมนต์มาชมอย่างเดียว พี่ก๊อฟมีอะไรอยากจะพูดไหมครับพี่ก๊อฟ
ไม่ครับ
พี่ก๊อฟ เขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะพี่
ให้มาให้ให้มันไปแต่งหญิงก่อนพี่ก๊อฟถึงจะพูดด้วย
<laughs> CS forty คุณบุ๋ม Working Play ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ